กลุ่มจิตอาสา Fighting Team น้ำใจงาม มอบปลารวม เก้าร้อย กิโลกรัม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้า นาฬิกา ที่วัดชัยธาราราม วัดฉลอง กลุ่มจิตอาสา Fighting Team รับปลาจากไตตาม โชคสุวิมล ชาวบ้านทับละมุ จังหวัดพังงา กว่า เก้าร้อย กิโลกรัม เพื่อนำมามอบ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ชาวภูเก็ตมีแรงที่จะต่อสู้กับพิษร้ายของโรคโควิด สิบเก้า โดยทีมงาน Fighting Team ได้นำปลาจำนวน สี่ร้อย กิโลกรัม มอบให้กับชาวบ้านพื้นที่ตำบลฉลอง และอีก ห้าร้อย กิโลกรัม มอบให้กับชาวบ้านในเขตเทศบาลนครภูเก็ต ทางทีมงานภูเก็ตไทม์นิวส์เพเปอร์ขอชื่นชมในทุกความดีของกลุ่มจิตอาสาทุกท่าน และทุกกลุ่มที่ได้อุทิศตนเพื่อเติมเต็มกำลังใจให้กับอีกหลายๆชีวิตได้อิ่มท้องและมีแรงที่จะก้าวข้ามฝันร้ายนี้ไปพร้อมๆกัน
เราในนามทีม Fighting Team นะครับนะ วันนี้เราได้รับมอบหมายจากไตเรือประมงชาวทับละมุจังหวัดพังงานะครับ ให้นำปลา เก้าร้อย กิโลมาช่วยเหลือพี่น้องชาวภูเก็ต
วันนี้เรามามีปลาอะไรบ้างครับสำหรับวันนี้
วันนี้มีปลาโอกับปลาหางแข็งครับ เดี๋ยวเราจะแจกที่พื้นที่ฉลองเนี่ยประมาณ สี่ร้อย กิโลนะครับ
ครับ
และเราก็จะไปต่อที่ในเมืองนะครับที่สภ.
ในเมืองอีก
เมือง ห้าร้อย กิโล
อีกห้าร้อยนะครับก็คือฉลองจะเป็นสี่ร้อยแล้วก็ในเมืองอีกห้าร้อยนะครับ
นะครับ ครับผม
ครับ ในเมื่อเราเสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ครับมี มีแผนอีกไหมครับที่จะไปแจกจ่ายที่ไหนอื่นที่อื่นอีกไหมครับ
นี่ก็เราเราก็ทำแบบ แจกอาหารนะครับ แจกข้าวกล่อง แจกถุงยางชีพมาประมาณร่วมเดือนแล้วนะครับ ทีม Fighting Team เรา
ครับ
นะครับ ยังไม่ได้หยุดสักวันเลยนะครับ ตั้งแต่โควิดมา และทีม Fighting ของเราขอสัญญานะครับ ว่าเราจะทำจนหมดโควิดเลยนะ อย่าพี่น้องพี่น้องชาวภูเก็ตอย่าเพิ่งท้อนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งท้อนะ ทีม Fighting เรายังอยู่นะครับ เราจะช่วยเหลือพี่น้องเนี่ยนะครับ จนหมดโควิดเลยนะครับ ผมสัญญานะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.